วันนี้กินตากแดดจักหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้ 9 โมงแล้วยังหนาวอยู่
มาเพื่อกด โอ้ย ลมมาหนาวคนจะจอยใช่ปะเนี่ย
สวัสดีครับ Kiatnamkin ครับผม เลาะไปทั่วถิ่นหากินกับชาวบ้านครับ วันนี้ครับบรรยากาศหนาวๆครับผมตอนเช้า อุณหภูมิเมื่อคืนนี้ประมาณ 9 องศาครับ นครพนม สุดยอดครับ อยู่ที่ทุ่งนาครับผม วันนี้ตื่นแต่เช้านะครับ วันหยุดครับผม นานๆทีได้ตื่นเช้า ดูบรรยากาศครับ วันนี้บรรยากาศทุ่งนาครับ หมอกยังไม่จาง อันนี้ครับ แม่ครัวเฮ็ดหยังครับเนี่ย
แกงอ่อมกระดูกหมู
อะไร
กระดูกหมู
กระดูกหมูเนาะ กับไส้
หวาย
หวายครับ เมนูมื้อเช้าครับ อากาศหนาวๆแล้ว อีกเมนูนึงมันอย่างน้อนี่เบิ่งมึงในหม้อก่อนนะครับ โอ้เพิ่นว่างัวเผาไม่เห็นว่าควันหลายครับ ต้มเนื้องัวเผาครับพี่น้องครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว ยามหนาวๆนี่ครับ บรรยากาศต้องกินงัวเผา
โอ้ย
พร้อมแล้วครับพี่น้อง
สุดยอด
สองเมนูครับผม
แซ่บ
ครับอันนี้กระดูกหมู แกงหวายครับ
แกงอ่อม
แกงอ่อมหวายอันนี้ งัวเผา เป็นหน่วยนี่ใส่ข้าวเบื่อบ่ ยอดสุดยอด พร้อมเสิร์ฟ เจริญอาหารในมื้อนี้ พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟครับไปครับ
อ่ะ ยกขึ้นต้องยกอันนั้นขึ้นไป
วันนี้กินตากแดดจักหน่อยครับเพราะว่า ตอนนี้9 โมงแล้วยังหนาวอยู่
ใช่ครับ
9 โมงแล้วยังหนาวอยู่
โอ้เก็บนี่
ให้ต่อยไปยังจ้ะ
น้ำจิ้มกระ
เสื้อผ้า
ว้าว
ส้มผัก ส้มผักกระหล่ำกระเทียม
อ่ะกิน
อ๋อ ลงมือได้
อะไร
ไป
มันพร้อมของเฮาก่อน
ไว้ให้ต่อยนะ
อ่ะที่ตัวแล้วกินมั้งค่ะ
มาเราไปเอาเหล้าเขาอ่ะ
กินครับกิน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 
เจ้ากินโบ
กินเลยเนาะกินนำกันแหละ
เย้
เออหรือว่าบ่กินก็จบแท้เนาะ
<laughs>
โอ้นั่นแหละมันจะกินอยู่กันเลย
ตั้งให้เพิ่นเปลี่ยนเฮ้ย ก็เพิ่นมีเบียร์กินเนาะแต่พอเพิ่นเงียบเนาะ โอ้
นี่ลองชิมกันครับ
นี่เป็นคนฮ้อนบัดนี้เมียอันเดียวบ่ฮ้อนส้มฮัก
นั่นแหละมันพักนะ เจ้าก็มีนะจ๊ะใครอยากกินข้าวเจ้า
มันบ่แม่นแนวกินข้าวเจ้าจักอันอยู่นี่เนาะ
ได้
บ่ไหวนะ
อืม
ขมขนาดหวาน
เหรอ
แซ่บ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 
ไม่ใช่ ต้ม
สุดยอด
ต้มก็พอดีเหมาะ
อืม
เฮ้ยแต่ก่อนเลยมีพักหนึ่งแซ่บ
อืม
ใส่ข้าวเบื่อหน่อยถ้ามันเป็นอย่างมันจะครับ
เฮ้ย
เหนียวคือมกนี่
ลอง
น้อยว่าซ้ำนี้แล้ว
ใครมี
ไปจนหมดละ
ใครแค่ว แข็งแรงให้ย่ำกระดูกให้ฟังนะ
บ่ไรเด้อ
กระดูกอ่อนใครเนาะอันนี้กระดูกแข็งกระดูกเก้มันนอก
ฮะเด้
ข้างมัน
มีสองอันข้าวต้มกระดูกหมูไส้กระดูกอ่อนหมูค่ะ
เอาค่อยค่อยลองย่ำเอา ตัวนี้เอา
กระดูกอ่อนหมูไส้หั่น
ไว้ตัวนี้
กระดูกอ่อนหมูอยู่นะฮะแม่มีอยู่
นี่ค่อยย่ำตัวนี้เอาลองย่ำมึง ย่ำได้บ่
แต่เก่าไอ้ในและเขียวดี
อืม
แต่มันฮ้อนนะนี่
ไปแล้ว
วางๆให้มันเย็นก่อน
แค่โว้มันแหละ
มัดละสวยสวรรค์นี่ดำเอ้ยไม่กินแล้วกระดูกปะเนี่ย ไอ้เกียดกินมัดแล้ว
ดูกูบ่จ้องกูเนาะมึงสิว่าแหละ
สมุนสองตัวรุ่นยุ เป่ากันครับเป่ากันครับหนึ่งฮ้อนนุ โอ้เจ๊พรเนี่ยสิ
ไปแล้วกินน้ำ อาหารคือปากเรา
เจ๊พร มากินเจ๊พร
น้ำความดีนัว
ผมไม่แล้ว
มันย่ำบ่ได้เขายังเว้าอยู่
อืม อืม
ซี่โครงมันเนาะ ก็เห็นแต่เจ้าเลยสิน้ำกระดูกซี่โครงมัน น้ำนั้นได้มาเมื่อบักทอนไม่กินแหละ
มันกระดูกอ่อนกูอ่อนคืออยู่
ดำ ดำ
มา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 นี่ดำมาพี่ ดำ
กินพร้อมกันครับพี่น้อง <laughs> กินพร้อมกัน
ต้องว่าน้องจอกเขา
ทั้งคนทั้งหมากินพร้อมกันเลย มื้อนี้ พิเศษ
พอแล้วโซนไหลฮะ
วนมาพี่
เซฟตรงนี้ต้มกัน ไปทำมาเพื่อกดบ่ โอ้ยลมมาหนาวเขาจะจอยใช่ปะเนี่ย แล้วไม่ดับนี่นะจ่อมาก็ ออกดีเฮะ ครับ
แซ่บแซ่บ
โอ้มันหลังเจ้าผมไม่ต่อยตัวอีผม
เออไอ้สามข้าว
เอาไข่
มา มาแต่กินน้ำกันเอา
ตะปายกินด้วย
ว้าไปกินเบียร์ไปก่อน
กินตะปายเข้าไปอีกจะได้อร่อย
โอ้ตัวยิ้วตัวนั่งฮะ มาเราที่เรื่องกิน
เพราะแม่นเงินเราดอกนี้นี่นะ เงินนี้เขาให้มาใช้ ค่านั้น ว่ามันเงินค่อย
มาต่อ กิน
มีไข่ทอดที่ สำ ใส่เล็กน้อย
สักลองผ้าไหม
จอดน้ำกด
ว่าในเราเมื่อยแล้ววะ
บุรูขึ้นผสมไว้บุรูพี่ อัตราส่วนเท่าไหร่นี่ ผสมน้ำกรดนี่
แล้วแต่ที่ใส่
แล้วก็ที่ใส่บ่
พุดนมให้เราวะ
จักค่อยกับหมูจัก
พุดไอ้นี่เราวะ
น่าจะเป็นเบื้องนั้นน่าจะเป็นพูด
โอ้ยกินแล้วมักต้มผักเนอะ
น้ำค่อยกับมักคือกัน
คันให้เที่ยวก้อนหานะบักย่างคัก
ไปใส่ตู้เย็นจน
ลืมกิน
ลืมอยู่ มันหลานกินมื้อในตู้เย็นนั่นเกียน
ขาปีใหม่อะ
คักคักหยัง คักนำอันหัวกระเทียม
อืมมันมีหัวพร้อม
อืม
วันนี้มีแต่ใบ
แล้ว กินมาแล้ว เงินเป็นหลัก
บ้านแดงเลย
มีกูผมนี่วะผมบริเฮ็ดไหมตอนนี้
เคยจะได้ซ้อนอยู่บ่
หลานได้คน
คือห้องเอส
เบิดเหรอ ในน้ำนัวครบเลย
กินข้าวซอยนำกันเด้อครับ บรรยากาศสุดยอด
หนาว
มีบางคนจมฮอนอยู่นี่
หนาวอยู่ตอน
หลังคาเรดาร์เนาะ
กินหลายได้ อิ่มได้ ชุ่มดี ให้กินครับเดี๋ยวนี้มึนๆครับ เออบางคนเนี่ยใส่เข้าไป
มันระบาด
ว่ามีคนบางคนกินข้าวเจ้าเจ้า
กุ้งมันระบาด
เจ๊ใจกินข้าวเจ้าทำไม
พ่อมกินมือ
ลูกน้องก็ท่ากินอยู่ลูกน้อง ดังคำ ข่าว
มาดองมาดิ ถ้ามันสองนิ้วสองนิ้วอยู่ แบบมันลดตะข่ายที่เขาคัดขายเลยฮะ
หนาวบ่ค่อยแข็งแรง
ป้ายลูกกีดเขาเลย
โอ้ยเอาอย่างมาง่าย
หรือว่ามันเลี้ยงเอาจองอาหารหัวอาหารอัน
อาหารสอบเดียวหมดปี
ชอบ มันปีบ่มันชอบนึง
เอาขี้ตะกแตนไปเลี้ยงอยู่
บ่ได้เกี่ยวกับป่าอัน รอดแย่เขาดอก
จน ขึ้นล่าบุหัวอาหาร
มันอันนี้ คานเลี้ยงมันคือคานเกลือ
ต่อยรู้สึกกินแต่ต้มนั่นนะกินในนี่บ่กิน
เรากินหมูต่อย แต่เรากินหมูไหม นกลำนกลำ
แซ่บดีนี่
มังสวิรัติเนาะค่อย กินผัก
กินเหล้าค่อยๆเลย พอดีเจ้าอยู่หรอวะ น้ำตุ่นนัวกว่าคิดเลย น้ำเอาไหว
นัวแซ่บ นัว
นัวกว่ากันนัวกว่าน้ำต้มนั่นอีก
อายุยืนเลยมื้อนี้
เขาได้หลายบท มาห้องนั้นลงจุดรถลงบ่
เป็นหมื่นๆปีเลยอายุยืนมื้อนี้ หายากกินข้าวแซ่บวันอาทิตย์ ทุกมื้อ ทำไมยังบ่ตื่นเลย
ค่อยมาอยู่เอ๊ะเอ๊ะใจมากับเสามาซอยจุแต่เสาปานนั้นบ่วะ
ตรงนี้กำลังเลือกตั้งสดจอสดๆอยู่ครับ
ซอยจุมันบ่อยเกินไป
ซอยจุกันแซ่บอยู่แต่มันค่อยว่า
มันได้โพด
ยามหนาวบ่ค่อยว่า
แม่น
บ่ work
ต้องมีแกงมีต้มมีแกง
ต้องเอาเหล้า บอกเหล้าสีต้องเอาเหล้าสีอันนั้นมากิน
work
น้ำ
โอ้ยเกิดลูกน้องอีกแล้ว
ลูกมันน้ำหมดแล้ว
เอาบ่เป็นมันหลายคันปานนั้นบ่รถ
มันมีสองคันต้อน
เรียนรถไปรถมาอยู่
ก็หมดละ
ลงง่ายต่อย ลง ต่อเลยนะ
เบอร์หนึ่ง โอ้หากระทัดกีดว่ะ
ครับวันนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย เราก็ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้ก็สิขอ ปิดคลิป
คุยปิดคลิปให้ไปเลย คลิปของเราฮะ ต่อย
อาหารก็ยังเหลืออยู่ครับ
ปิดคลิปไหม
อาหารเหลือเพียบเพราะว่าเราก็รอมือเลื่อยของเราอยู่ ครับสำหรับวันนี้ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม
เออ
ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ครับกดถูกใจครับ วันนี้ Kiatnamkin ขอลากันไป แค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับ
ถ้าจะกินก้อยซีนไอ้เกียดเอาเนื้อมาก้อยนี่